เครื่องบินโจมตีเบาหรือ LCA เป็นเครื่องบินรบไอพ่นและเทอร์โบพร็อพหลายบทบาทขนาดเบา โดยทั่วไปได้มาจากการออกแบบเครื่องบินฝึกหัดขั้นสูง และออกแบบมาเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้สนับสนุนทางอากาศ ภารกิจอาจเป็นการโจมตีเบา หรือภารกิจลาดตระเวน การขัดขวาง รวมถึงบทบาทรองในการใช้สำหรับฝึกทหาร ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะมีความเร็วช้ากว่าเครื่องบินรบหลากหลายบทบาท หรือเครื่องบินโจมตีหนักอย่าง Boeing เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Super Hornet และ McDonnell Douglas เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle สัญชาติสหรัฐอเมริกา หรือ Mikoyan มิก ยี่สิบเก้า สัญชาติรัสเซีย เครื่องบินฝึกหัดและโจมตีเบา ส่วนใหญ่มีความเร็วต่ำกว่าเสียงทั้งนั้น แม้ว่าบางลำจะสามารถเข้าถึงความเร็วมากกว่า หนึ่ง มัคก็ตาม โดยทั่วไปแล้วเครื่องบิน LCA จะติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ขีปนาวุธร่อน และปืนกลหนัก หรือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้น ซึ่งจะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของผู้สั่งซื้อ อย่างไรก็ตาม เครื่องบินเหล่านี้มักจะใช้สำหรับภารกิจป้องกันตัวเอง ลาดตระเวน และตรวจการทางอากาศ หรือแม้แต่ต่อต้านอากาศยาน รวมถึงเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งคลิปนี้เราจะพาไปดูเครื่องบินฝึกหัด ที ห้าสิบ Golden Eagle ที่เพิ่งเข้าประจำการกองทัพอากาศไทยล่าสุด และ Aero L สามสิบเก้า เอ็น จี เข้าประจำการกองทัพอากาศประชาชนเวียดนามรุ่นล่าสุด ทั้งสองรุ่นนี้จะมีประสิทธิภาพขนาดไหนกัน Aero L สามสิบเก้า เอ็น จี หรือ Aero Vodochody L สามสิบเก้า เอ็น จี เป็นเครื่องบินฝึกหัดไอพ่นที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ซึ่งได้รับการออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการฝึกแบบครบวงจร รวมถึงครบวงจรสำหรับกองทัพอากาศยุคใหม่ที่พัฒนาโดย Aero Vodochody Aerospace บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินของเช็ก L สามสิบเก้า เอ็น จี มีพื้นฐานมาจากแนวคิดแอโรไดนามิกของ L สามสิบเก้า Albatross ในปัจจุบัน แต่สำหรับ สามสิบเก้า เอ็น จี ใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์ใหม่ล่าสุด ระบบการบินของเครื่องบินลำนี้เตรียมพร้อมสำหรับฝึกนักบินเครื่องบินยุคที่ สี่ และยุคที่ ห้า ในอนาคต โดยสามารถปรับให้เข้ากับความต้องการของลูกค้าได้ในระดับที่ดี L สามสิบเก้า N G มีระบบเทคโนโลยีการจำลองที่หลากหลาย รวมถึงการบูรณาการเข้ากับศูนย์จำลองยุทธวิธีขั้นสูง โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการฝึกอบรม โครงเครื่องบินที่เบากว่าและแข็งแรงขึ้น ซึ่งมีการผสมผสานหลักอากาศพลศาสตร์ที่ได้รับการปรับปรุง ทัศนวิสัยในห้องนักบินที่ดีขึ้นด้วยหลังคาแบบชิ้นเดียว ปีกได้รับการออกแบบใหม่โดยมีถังเชื้อเพลิงในตัว ซึ่งช่วยเพิ่มระยะการบินและความทนทานได้อย่างมาก โครงสร้างเครื่องบินที่ออกแบบใหม่ช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงบิน เพื่อลดต้นทุนการดำเนินงาน L สามสิบเก้า N G เปิดตัวในงาน Farnborough International Air Show ในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเครื่องต้นแบบลำแรกมีกำหนดเปิดตัวในปี สองพันสิบหก และเริ่มการส่งมอบครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด มีมูลค่า สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ห้าร้อยสิบ ล้านบาท ถึง หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท เครื่องบินลำนี้มีความยาวรวม สิบสอง เมตร ศูนย์สาม เซนติเมตร และมีช่วงปีกกว้าง เก้า เมตร ห้าสิบหก เซนติเมตร ความสูงจากฐานล้อถึงปลายปีกส่วนท้าย สี่ เมตร เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร โดยมีน้ำหนักเครื่องเปล่า สามพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม น้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน หกพันสามร้อย กิโลกรัม และน้ำหนักลงจอด ห้าพันแปดร้อย กิโลกรัม มีจุดประสงค์เพื่อมาแทนที่ฝูงบินฝึกไอพ่น L สามสิบเก้า Albatross ที่เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินรุ่นเก่า ติดตั้งเครื่องยนต์ William International เอฟ เจ สี่ ซี สี่ เอ็ม Turbofan หนึ่งเครื่องยนต์ ให้แรงขับสูงสุด สามพันแปดร้อย ปอนด์ หรือ สิบหกจุดแปดเก้า กิโลนิวตัน ทำความเร็วสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ชั้นบรรยากาศ หกพัน เมตร พิสัยทำการ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร สำหรับเชื้อเพลิงภายในเครื่องบิน รองรับการติดตั้งขีปนาวุธ ห้า จุด น้ำหนักรวมไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ซึ่งกองทัพอากาศประชาชนเวียดนาม มีการเข้าประจำการ Aero L สามสิบเก้า N G รุ่นใหม่ล่าสุดจากสาธารณรัฐเช็ก ล็อตแรกจำนวน หก ลำ โดยโครงการมีการสั่งซื้อจำนวน สิบสอง ลำ เค เอ ไอ ที ห้าสิบ Golden Eagle อากาศยานไอพ่นความเร็วเหนือเสียง และเป็นอากาศยานโจมตีเบาลำแรกสัญชาติเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกหัดไม่กี่รุ่นในโลกที่มีความเร็วเหนือเสียง ประสิทธิภาพที่มีขีดความสามารถ และมีเทคโนโลยีระบบการฝึกนักบินขับไล่ที่ทันสมัยของระบบ Embedded Tactical Training System หรือ อี ที ที เอส ทำให้การฝึกบินได้อย่างเสมือนจริง และรองรับทุกสภาพอากาศ รุ่นที่กองทัพไทยได้มีเข้าประจำการคือ ที ห้าสิบ ถือเป็นเครื่องบินฝึกอย่างเดียว ซึ่งมีราคาถูกสุดในรุ่นย่อยสายการผลิตของ เค เอ ไอ แม้จะไม่มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แต่มีการติดตั้งเรดาร์ควบคุมการยิง เอลต้า อี แอล เอ็ม สองศูนย์สามสอง ซอฟต์แวร์ควบคุมการบินรองรับการยิงจรวดอากาศสู่อากาศพิสัยกลางแบบ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ แอม แรม สำหรับจรวดระยะใกล้เป็นการใช้จรวดแบบ ไอ อาร์ ไอ เอส ที ที่เป็นจรวดมาตรฐานของกองทัพอากาศไทย รวมถึงสามารถปรับปรุงเพื่อให้ติดตั้งกระบอกชี้เป้าแบบสไนเปอร์ ซึ่งมีการใช้งานกับ เอฟ สิบหก อี เอ็ม แอล ยู ฝูง สี่ศูนย์สาม ได้เช่นกัน ส่วนระบบแจ้งเตือนเรดาร์และเป้าลวงต่างๆนั้น คาดว่าจะเป็น เอ แอล อี สี่เจ็ด ซี เอ็ม ดี เอส ของ บี เอ อี System ระบบจ่ายมาตราการการตอบโต้ทางอากาศจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธ ไอ อาร์ และ อาร์ เอฟ นับเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในแพลตฟอร์มหลายสิบแห่งสำหรับทุกสาขาของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาและกว่า สามสิบ ประเทศที่มีระบบการใช้งานนี้อยู่ ทั้งนี้ทาง เค เอ ไอ ได้วางแผนการพัฒนา ที ห้าสิบ อย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก ที่ต้องพบกับคู่แข่งที่มีราคาเครื่องบินที่ถูกกว่าอย่าง เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ของจีนและปากีสถาน เครื่องบินโจมตีเบา ที ห้าสิบ เป็นการพัฒนาที่ได้รับความร่วมมือจากบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกา และบริษัท Korea Aerospace Industries หรือ เค เอ ไอ ของเกาหลีใต้ มีมูลค่า สามสิบสี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยเป็นการอ้างอิงจากราคาซื้อขายโครงการต่อกองทัพไทย ระยะที่ สี่ ล่าสุดที่ผ่านมา เครื่องบิน ที ห้าสิบ มีความยาว สิบสาม เมตร สิบสี่ เซนติเมตร มีช่วงปีกกว้าง เก้า เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร ความสูงจากฐานล้อถึงปลายปีกส่วนท้าย สี่ เมตร แปดสิบสอง เซนติเมตร โดยมีน้ำหนักเครื่องบินเปล่า หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม รองรับเชื้อเพลิงภายใน สองพันหกร้อยห้าสิบห้า ลิตร ติดตั้งเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ศูนย์สี่ จี อี หนึ่งศูนย์สอง Afterburning Turbofan หนึ่งเครื่องยนต์ ให้แรงขับสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ หรือ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด กิโลนิวตัน ทำความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดห้า มัค หรือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ชั้นบรรยากาศ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมตร พิสัยทำการ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร สำหรับเชื้อเพลิงภายในเครื่องบิน ซึ่งกองทัพไทยเพิ่งรับมอบประจำการ ที ห้าสิบ ที เอช จำนวนสองลำล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมา แม้จะเป็นเครื่องบินฝึกหัดแต่สามารถรองรับขีปนาวุธได้บางส่วน โดยปกติจะมีแค่รุ่น ที เอ ห้าสิบ และ เอฟ เอ ห้าสิบ ที่จะรองรับการติดตั้งขีปนาวุธเท่านั้น สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ